สวัสดีครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่กับต้นสัก ไม้สักเอามาปลูกเป็นแนวรั้วครับผม นี่ ผมได้มาในราคาต้นละสิบหกบาทนะครับซื้อแถวบ้านครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยครับ ผมจะพามาเบิ้งครับผมว่าปีนี้ไอปีหกสี่ราคาอยู่ที่ต้นละสิบหกบาทครับ แม่ค้ายี่ไอขายต้นละยี่สิบผมขอต่อต้นสิบห้าแม่ค้าก็ใจดีครับให้ต้นละสิบหก สิบห้าบอกว่าถูกไป <laughs> มาเบิ่งขนาดไอความสูงของต้นครับ มาดูความสูงของต้นสักที่เราได้มา เดี๋ยวผมเอาตลับเมตรมาลองทาบมันก่อน เดี๋ยวผมจะผมผมผมไม่มีที่ไอที่จับโทรศัพท์เดี๋ยวผมวัดแล้ว ผมจะให้ดูเลยนะครับ คือคือผมจะวัดให้เบิ่งเลยว่าสูงเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณร้อยสิบประมาณเมตรสิบเมตรสิบเซนความสูงของต้นนะครับ เฉลี่ยครับผม เฉลี่ยประมาณสูงร้อยสิบเซนเอ้ยเมตรสิบเซนหนึ่งเมตรสิบเซนครับ ราคาสิบหกบาท ในตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลย ราคานี้ถูกไหม มาอัปเดตให้ดูครับ บางที่อาจจะได้ถูกกว่านี้หรือบางที่ก็อาจจะแพงกว่านี้ครับ แต่ผมได้มาราคานี้เราจะเอามาปลูกเป็นแนวรั้วเดี๋ยวผมมาถ่ายตอนปลูกถ่ายตอนไอปลูกเสร็จให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวปลูกเสร็จก็อัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมจะมาปลูกเป็นแนวรั้วครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับแค่อยากมาอัปเดตแบบเล่าประสบการณ์ที่เราได้ราคาต้นมาอันนี้คือเราไปเอามาสดๆร้อนๆเลยนะ ขับรถมามันจะเป็นใบเหี่ยวๆหน่อย <laughs> เพราะว่าเขาโดนล้มครับครับบ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาเขาก็จะสร้างใบใหม่ คือเราได้เรียกเอาแดหน่อยนึงแล้วก็แม่ค้าจับให้เราด้วยเพราะว่าแม่ค้าก็บอกเอาต้นขี้เหร่มาด้วยเพราะว่าแม่ค้าลดให้เราแล้วสี่บาทก็ไม่เป็นไรครับถือว่าแม่ค้าใจดีมากแม่ค้าแถวบ้านครับซื้อกันประจำขายทุกไม้ต้นไม้ทุกอย่างครับผมได้มาราคาต้นละสิบหกบาทความสูงอยู่ที่เมตรสิบเซนครับเฉลี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูต้นหนึ่งนะเอาต้นข้างหน้านี่แหละง่ายดีจะสูงนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณมันบ่มีขาจับครับนี่จะอยู่ประมาณเก็บโอ้ยเลยสะดือมาเยอะครับสูงเติบสูงเติบ เราก็จะทำการปลูก เราก็จะเอาน้ำใส่เลยเอาน้ำใส่ในถุงแล้วก็เอาขึ้นไป นะครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึง ใครที่ ติดตามอยู่กับฟ้ากดไลค์กดแชร์ได้ครับหรือว่าผู้ใดหลงเข้ามาเบิ่งก็เพื่อเป็นกำลังใจของ ของคนทำคลิปวิดีโอนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามให้ได้ครับผม แค่นี้ก็เป็นความสุขแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอให้ดูเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ